คุกกี้ธัญพืชจะทำยังไงดีให้เขาเกาะตัวกันเป็นแผ่นและกรอบนะคะ คลิปนี้มาดามชมจะขอมาไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆค่ะ เทคนิคง่ายมากๆเลยค่ะ เราใช้ไข่ขาวนะคะ เป็นตัวที่ช่วยทำให้เมล็ดธัญพืชนะคะ สามารถเกาะตัวกันได้แล้วก็กรอบค่ะสำหรับคุกกี้ธัญพืชนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ธัญพืชเนี่ยเกาะตัวกันเป็นคุกกี้ ก็คือการนำไข่ขาวมาใช้เป็นตัวช่วยในการประสานค่ะ และเทคนิคนะคะที่จะทำให้คุกกี้ธัญพืชของเพื่อนๆกรอบนาน เพื่อนๆเนี่ยจะแบ่งการอบออกเป็น2รอบก็ได้นะคะ รอบแรกอบให้เนื้อคุกกี้และไข่ขาวเข้ากันดีซะก่อน สำหรับรอบที่2นะคะ เพื่อนๆอบเพื่อทำให้เขากรอบขึ้น แต่ทริคสำคัญเลยนะคะ ก็คือว่าเพื่อนๆต้องระวังอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะคะ แล้วก็ต้องคอยดูด้วยค่ะ อย่าให้เขาไหม้เกรียมค่ะ ให้เขาเหลือง อ่อนๆเป็นสีทองก็พอแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามอยากให้มาดามชม หาคำตอบมาให้เพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Fanpage Sungrain LineOA Sungrain หรือจะสอบถามผ่านทีมงานแอดมินที่ดูแลเพื่อนๆอยู่ก็ได้นะคะ